ạ hắp có rồi hơi ở nhau đi chào lý thì đăng ký nè bung vào nhau phân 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 phân

สบายดีสบายดีนะคะสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, ที่ขับเพลงกันเบิร์ดสู่คู่สู่คนเรนอบพ,พี่น้องเนาะโดยว่าจิเป็นเนาะงพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฟังไทยต่างประเทศเดอ้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทองของบรเวรียดบ้านทางคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะพบพ่อกันนี่แหละอยู่เตียงเนาะบ้านสาวตาเคือ่านสาวตาเพื่อนพ่อพี่น้องเอ้ย น้องฝรั่งถือว่าคอดูคอเต้าเนาะก่ยน่ะแปลกใจน้องฝรั่งเลยทั้งมอตอร์ฝร่นเนาะออกคือว่าพี่เป็นยังไงทั้งเอ่ะน้องเอ่ะโบน้องฝรั่งเลยดูยังไงคือได้ปบขึ้นมาจนอดพี่น้องฝรั่งเนาะน้องมินนี่บอดให้บอดแอลบอกดูยังไงฝรั่งเลยทุกคนผมถูกอ่อนเนาะฝรั่งเลยเห็ดกระตุกกระตุยอยู่เอ๋อไปทักทายสบายดีนครับอ่าทั้งไอ้นุ่มแล้วก่อนน้องฝรั่งเนาะ ยังไงบ้านนี้เฮ็ดยัง่ตเนาะทุชีวิตพอลูกอ่อนเนาะสบายดีเด้อน้อไอนุ่มเนาะโอ้ยสบายดีเฮ็ดยังบัดนี่น่าพอลูกอ่อนบัดนี่เนาะักันพี่น้องเยทักหน้าไปให้ทังเต้าคน่าเดี๋ยวตักหน้าผอวผเลย À, này cả đang quét đang phai không sang à, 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 cái siu được, nó, thằng anh nông phần gật, thằng này tiệm này người ta nó à và vẫn bên heo la phật thì nó hám luôn với bọn nông nhân hát bọn. long subscribe này kênh Ghiền Mì Gõ Để vô, bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp Úp Úp นกกระาจะไม่เคยกอดเลยตุ่งตีนุ่มรเดียวนี่ช่วยแล้วก่อนเราเที่ยวไปเที่ยวมานเจะไปินก่อนสองคนยังโบยากแกะมึงจะวโผล่ม่ลงขี่ตุมขี่พองไปทั่วพี่เราไปตุมใบเป้าตุมใบเป้านี่ตุมอาบอ่าของเวต้าคือเงินบ้านี่เรีบร้อยมันตนนะักเวต้าเนาะ ได้ยินแต่เพื่อนว่าต้มให้เด็กน้อยอ่าน้ำซุปเดินนี้ออกเป็นยัติดคล้ายกันเนอะถูได้เมื่อยหนึ่งแจ็คตัวนะไม่เท็จเท็จเป็นคนเลยตัวใหญ่นะไมีแถมอีกโธ่ตั้อยูนเมื่อนทางแดงบอกทางเหลืองางเหลืองเดี๋ยวงื่อนเด้งโดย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 โดาให้น้องเแวะตาถามไทยครับเพื่อนก่อนนี่แหละมาถามทั้งนี้ก่อนเป็นอย่งไรคือหนีลูกหนีเมียมือนี้ สบายดีเด้อเนาะโอ้ยเอาเงินมาหับกอดลูกเขยเอาอยู่อ้าวไปได้ไห็นนะเช่าลีเจ้าลี้นทีเราเลยมาเบิองไว้แล้วเช่าว่าคือพูดเพิ่มเพิ่มนี่อ่าอย่งไรแข่งเบิองเป็นตาแข่งแห้งเอาสิแิ่งแห้งโอ้ยเข้มเลยเข้มแม้แต่ให้กลัวเด็กน้อยแบบว่าหลายมือแล้วสิเข้มนะครับเข้มกูรู้เป็นน้ำยูไฟบ่ข่อยว่าจัองว่าลยอันอายแดงเนาะเนนึงเด้ออ่าเพราะว่าคืออัน มื่อคืนนี่นะยิงทอกหายในเฮื่อนเลยยมินี่พ่ะนะอ๋อหาจนน่เจ้าแม่กินนี่ยังะบ่ยันตื่นนมเด้แปลว่าน้ำนมแม่พ่นออกมือวาดนี่เด้ออกแห้งออกลายบัดเอออันั้นแล้วแม่กินนมแม่เนี่ยยิงทอะอันแม่กินเนี่ยพิษเกินยิงได้เอาแล้วบัด่นบัดลืมไปว่าแม่บัดยังกินยาอันที่ว่าหมอพูดให้พอมอยู่สินะเออว่ห้จนเที่ยงขึ้นอย่างนอนแห้งหลด หมูลงมหลุดจักรลับป้าลูกคือคนไดเนี่ยมาเรียเอาหวานไผ่เอายังไช่เนี่ยหวานไผ่ผักแป้นมือวิกวิกนี้อ่สำคัญเด้อวิกมาหาหญิงเออมาชื่อไอรถอ่าใช่รถประมาณชั่วโมงหน่อยๆแหละคนจะจังเรนอนทีนะต้นลังของข้างปัญญบัตรนี่จักต้นจักรลุงลวงเหรอบ่หะเรียบร้อยเรียบร้อยออกเวันละออกวันละแต่ว่ามันมันยังมีอ่า จังได๋อ่าค่ำเสียงอยู่อ่ารุ่นอยู่บ่แรงนี่ซีนะแล้วก๋เวนน่ะนอนซบ่ยอยู่แล้อยเยนแบบมันนอนอิ่ม่ะนะอือยนนอนอิ่มรถเป็นจังได๋กเวนงคืนบ่ได้นอนบ่หลับบ่ตาใส่มุคืนบอเวนนีน่ะใครแน่ยโดยกคือเว้าเนาะมื้อนี้ก็ออกมาเฮ็ดเวียกคือเก่าตมื้ออื่นจออกหรือบ เมื่ออื่นก็จะว่ามีเรียกกระสีจวดไปแล้วก็นี่ก็นี่ก็ได้น้อยกับเมื่อได้นี่ว่าอยู่ค่ำเนาะว่าอยู่ค่ำเพราะว่าอยู่พุ่นกันยังหลายคนอยู่นะนั้นก็เจ้าก็เอาขีปว้ยว่ายันบางเถ้อบางทีผัดแล้วลูกมันบมแน่นอนได้เด็กน้อยเมือแอบก็แอบได้เพราะว่าโทรถามแม่เพิ่นอยู่เนาะเพิ่นแต่ว่าได้อยู่กังเวียนเพื่นสินะเพราะว่ามันก็บ่ได้ให้บุนแอบจนหลายก็เด็กน้อยนาะมักให้ในช่วงกลางกลางคืนแหละนั่นแหละก็ ว่าเบาเซียนมันกระทำอยู่เป็นยังได้เบาตาเพื่อว่าออกระโบเพื่อว่าออกเกินทีเบาเนี้ยโย้ว,ยว่าพุ่นและยันโดนพุ่นและว่าไปออกกับโบเมนว่าโน่นนี่นั่นหรอกพี่นอ้องกับโบก้าชว่วงมูไปน้ำคือเกาอเ่าไปแล้ววะทีแรกยันกับรังนะแบบว่ามูกับรังถ่ายคลิปผัดนะทั้งลูกผัดให้ทัด้งลูกมันให้กับเบาตานี่แบบว่าโบได,ด้ไปเบิดมือคือมูทีน่ะเยี่นว่าเออทำไปเล็กน้อยนะบัดเมื่อยั่ยนมูบ,บัดออกกระเทือนที่นะแบบ แต่ว่าออกมาก็พร้อมด้วยข่าวดีเนาะมาให้ทั้งชาวต้เพิ่นมือนีันข่าวดีมาให้เราอยู่มืนกะมีทั้งอ่าลุงอ่าลุงรวยลุงรวยลุงรวยเออพ่คือชื่อน้องข่อยตะกี้แท้เอาขอนย่านำแถวเราวยข่อยแล้วเนาะข่อยแล้วกิโลตะกี้กี่รวยกิโลเออเพิ่นก็เออชื่อลินเลยที่แหละแต่ว่าบักห้ำบักลาบักกิโี่รวยนะแต่ว่าชื่อแท้เราก็มีอยู่แต่ว่าเออลุงรวยก็ได้แหละเด้อลุงเนาะเช่นเราก็บ่ดเงินใช้เนาะ ช่วยบเวลาจเคื่อพี่น้องเนาะถือว่าครั้งแรกครั้งแรกแล้วก็โคมาลีนไมอเช่านี่แหละแล้วก็ช่วยแบบได้เราว่าก็เลยชวยนจุลาฟังพี่น้องเนาะจุลาฟังแล้วก็ฝากเงินมาให้ลานนึงที่นเราฟังเบิ้องเราว้านเราถ้าว่านี่นู่นนั่นก็นอาจจะมีเขมาอะไรเรื่อยๆก็มีสินะเบิง้งเบื้งก่อนพอแล้วก็บุกเคยช่วยภยัยคือเราเนาะเนาะจะจีพะเวลาได้เงินคำกัน สง่สง <ENNIS> ส่งพิษประเทศได้คือถึกได้แ่บนี้เลยส่งพิษประเทศได้คือถว่าคือว่าที่ฝากเงินมาเล่าแล้วส่งไปพิษไทยอยอ๋อเห็นได้มันยังมาได้ใช่ไหมเนี่ยยังดึงมาได้โยเต่ว่าวันจันทร์สี่แก้ห้เนาะเออคือคือเอาว่าขอเนี่ยนำคือทั้งลุงโลอยพน่นอยู่ทั้งตามประเทศตามประเทศเราเน่ะเราเคยฝากมือให้ญา่ติพ่น้องเราอยู่ไทยเดออบัตนี้หลุดลืมลืมคำานึงไปว่าเอ้ยต้องต้องเปลี่ยนสื่อประเทศเล่าสินะมันเลย สัตว์ตลาดงชาติเลยแต่ว่าเงินจำนวนที่เพิ่นฝากมาก็คือเก่าแหละเท่าเ้าไปเปลี่ยนเซอร์ปุลไปเปลี่ยนประเทศว่าเอที่ลาวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเซอร์ปุลเงินกีบบาทเนี่ยแล้วเรื่องเงินทางภูรักภูใหญ่เพิ่นนะโชว์ไปทางประเทศไทยไาจันอ่าก็เลยว่าอ่าจังส์นเลยคือทางห้านแม่เล่น้อยเนาะห่านแม่เล่น้อยนี่ลื่นกันอยู่แล้วสินะ คือกันนี่เด้อเพิ่นเลยว่าอาจจักขั้นเอาไปก่อนตินะอ้าวเอามาก่อนพี่น้องเอ้ยเออมืออ่าทางพุนนี่ของเพิ่นนี่มันมันเป็นวันมันน่าจะเป็นวันด้นนเพราะว่าสิลื่นเฮานึงบ่ครับเป็นวันศุกร์วันศุกร์บ่โอแสดงว่าเฮาไวกว่ามื้อนึงแล้วว่าวันจันทร์ใดอ่าสิเปลี่ยนได้แล้วโอสงว่าหลายมื้ออยู่เนาะเอาเข้าไปเยี่ยมเบิ่งทางอ่านั่นก่อนจังได๋จะเข้าไปเยี่ยมแล้วบ่ดอก้านะ มอบเลยมอบแล้วก็เดี๋ยวว่าทีเขามอบนี่พอดีแล้วก็ได mm ้นำเลยเนาะมอบแล้วเนาะเอาเขาไปทำโดนเยอะกว่านี้เชเด้อร์เด้อเด้อเน้อดีฝนทั้งนั้นกับฝนผ้าฝนมีดใช้กระถึกเลยเนาะผ้าแล้วผ้าแล้วโอ้เราได้เพียกแล้วเนาะอ๋อถือว่ได้เช่ามื่อยดีแล้วไอ้หนุ่มเฮียบัตรเนี่ยเนาะตัวเสกผ้าเสกมีดแขกคักก่อนไอ้หนุ่มผ่าคุ้มละบ่ ผมผ้าผนผ้าบุกคมนี่เพิ่นว่าคนย่านเมียเนี่ยแต่เก่าเด้อเด้อไงเอาแต่คือเก่าเด้อยน้องน้องน้องเขาเทียงเจ้าเทียงนายต้องกบบุกคมหัวแตกต้องสบายดีเด้อทางนี้เนาะนั่งคู่คงมุกอยู่โดยโดยมาเยี่ยมหลานน้อยเออเออเยาวาได้เสียกอู้เมื่อยคือนน้องป่าเพื่อนนะมาได้เด็ดขาดเลยเนาะ ở oh, Biên Mai là thang đấy đế này, gần cả đòn nó ở mắc hải bộ này. Bộ ơi, ơi ván. Ừ, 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 rồi sao bài đi đấy, nói sao, ừ, sao bài đi, mẹ non tôn ca, non phải biết non nó. Bộ ơi người da người ta, bạn này mất là, ơi mẹ non tôn ca à sa? Thôi, bị như thế cả đòn mà hà bữa nì. Rồi. Phong đi San. Rồi. À, เดี S <S so to to hey, right. ๋ยววอรเชลกันเนาะงพ่อพี Hamp ่น้องเนาะทางวอตาเพื่อนก็ถือว really. ่านำข่าวดีมาต้อนทั Taiwanese ้งซาวตาเพื่อนทั้งนั้นก็ลอยลูกลอยเมียมาคือกัดบาดหนิเนาะลอยลูกลอยเมียมาหาทั้งนี้ลอยลูกก็ลอยลูกเย็นลูกขี่ไห้เนี่ยเราก็ได้เป็นอย่งไรทั้งนี้ผ่านประสบการณ์มาก่อนหรือบ่ผ่านหมอน้ำพ่นหรือผู้นี้บ่โอ้จังเป็นเบิร์นก่อนนรืคือเมย์อยู่บนนี้ บ่ค no, so <c oughs> no, no. ือได้นี่เนาะบ่คือบันไดได้หนิคือพอเออโดยโดยเป่นผัดหุ่นเน้น้อยเนาะน่าเน้นน้อยฝุ่นี่เมื่อัดฮึกงน้นน้อยนึงโอ๊ยเนาะจ้าร้อยสิห้ไปจัาก็อยู่ไปซื้อเด้อเนาะฮ่าทุกเจ็บคักเจ็บแน่แท่เนี่ยเราได้บนนอนใหม่เราทำร้อยสินอนได้บันนี่เนาะเป็นยังได้น้องน่องของบ่ฝุนี่เนื้อแบบได้บันเนี่ยเอ้า มูสาวตาบานนี uh, wow. uh ้พ huh. <c oughs> uh, ่อฮอนมูบานนี <c oughs> <grab> ้เนาะกันบ่ได like ้ดูกับ่เ <immer> ห็นมูสาวตาอออยู่บ้านเดียวกันนี่บ่อหน้าแต่กรันตัวนึงก่อนธงการเออดออเออมาเยี่ยมเบิ่งมาผีแล้วก็ไม่ได้มาแต่ก่าวกัลิงคำเดียวดุอยู่เออมาทีใหม่แล้วมันไกลเนาะไกลบ้านแล้วก็ไม่ได้ออกมาเมืัอนี้ก็มาเยี่ยมเบิ่ง ลูกชายเขาลูกชายแล้วเนาะแนวมูเดียวดิเอิญลูกชายแล้อดองครับแต่ว่าพวกนี้เรามีอ่ะคุ้นี่ตะดองเรามาหมั่นหมายไปเลยเดี๋ยวตาโอ้ยเราลูกข่อยคิได้คือว่าอยู่บ่เราเป็นยังไงยเนี่ยป่วยอยู่คิดจังได้กระบาดดีบ่โอายกันนอกกับน้องเอิก คือว่าเนาะทางมาตาเพิ่นก็ลอยมาเป็นหลักาวก็หลายมือหลายวันแหละได้ที่บ่ได้ขึ้นมาเยี่ยมมาอยากทางชาวตาเพิ่น<ม>เรื่องอาหารการกินได้กินเพียงแน่ได้ไปปเห็ดปลากบเ<ม>ขียดอันว่าใช้นุ่มไปก้านก็คือสิบ่ได้ดองไม่แดงนี่ยยันเราไปบ่ได้แล่ลูกน้อยได้เนี่ยันให้กังค่ำกลางคืนเนะาะแต่ว่า ยังอยู่ในท้องพุ่นกับจิ้งคืออใหลอดไหก็ให้มันไห้ท้องแม่พุ่นเนาะในถังแถวตาเพื่นพุ่นเป็นยังได้คิดใส่เจ้าของเนาะนี่พนฮาวเตะกี้กับเจ้าคิดอยู่ไว้ยัก้เนาะคิดอยู่เนาะคือว่าเรากับผ่านมาก่อนนะคอยเนี่ยได้ชื่อยังไงกับเอ้พูดเอ้พูดเอ้พูดโดสาวพูดพักเป็นเอื่อยเป็นน้องอายู่อุ่นเจ้าแล้วเราเป็นเอื่อยอ่าเจ้าจักปีเอาส้ซาม เาสามาตาก็ว่าเาสาือกันอ้าวอ้าวอ้าวตัวเด้อเีที่เออเาสามนเอืยเบาเย็ดปีหนึ่งุมพนก็ได้เปิดปีสองพันหนนห่งเออสองพันหอันนี้สองพันสอบ่จะสองพัถ่วนบ่สองพถ่วนด้วยองพันถ่วยเนาะปีหนึกเกไปเออเก่าเนาะหือสองพันเต็มเต็มเลยก็ว่าไปเนาะเออ โอ้โเสียดปลาเออนั่นแหละเป็นจังได้เพิ่มขึ้นใส่ถั่วอันนี้นะคนให้กินเส้นถั่วเนี่ยเอาคือว่าชั้นบบบนี้มันจังได้หลายบ่คนย้ายคนย้ายมาแบบนี้เออคนถั่วยางกับคนให้กินให้กินเส้ถั่วนี้ยูถั่วยางยันแบบเปื่อยเนาะเออต้องให้ใส่ถั่วดินเป็นใช้ใช้ใช้เป็นโจกเป็นอย่างนี้ คือบางือนเาพสห้องก้นนะนี้อบวยนี่ครับนี่เอ่นว่าใสกระบวยด้เพิ่นเน้นมันจ่อบ่เนาะหรือจังไดเออใสถ้วยใสถ้วยซงที่ย่อยข้างแท้บ่มันบ่ย่อยเาบ่เคยกินน้ําใสถ้วยใสบ่วงก็ได้กินเจ้าบาดนี้ฮู้ก็ฮู้ย้อนไาซี่แล้วเนาะเโเป็นจังไดผูนี้ได้น้องแล้วดีใจเว้ยล่ะ ฮะหนิมันเหนื่อยเนาะน้องปลาแล้ววะขึ้นไปดิ่นน้ำลายสาวโดดเห็นเพิ่นได้ลูกโดดอยากได้ลูกเล่าเพิ่นว่ะว่าเจ้าเสี่ยวนุ่มใช้เกลือเพิ่นน้องวะเหมือนอย่ากนุ่มเมื่อชงแล้วเราอยากนุ่มเล่นมาชงโอ้ยอุ้มไปอุ้มมากทีเด้ไปลมแดดก่อนเนาะ หมู่บ้านเดียวกันมาเยี่ยมยามกันเนาะในยามแบบนี้แล้วเพราะเน้องเออถ้าว่าบเปลีนเรียกเป็นงานกันโดนยูใช่พวกกันเนาะแบบว่า,าไส่กรคโคบไส่รัวเล่าเช่นเช้าขันจะไปดินคือยังเป็นสาวชิมน,น้อยกับโยเนาะบาได้แล้วไปเบิดมือบดเนี่ยมาต้องผัวดรถผลผ้าจัจจ <c oughs> ่วจั่วดยูทูปเจอเราเบิ่งยูทูปรถอ้าวเมียข่อยตัวนี่เราเราเลี้ยเนาะตกใจอีกแล้ว <c oughs> โมรุ่นเดียวกันแต่ว่าชาวต้านี่ชิตัวแล้วเฉบัดนี่อ่คาคมรับถึกเปิดเผยบัดน,นี้นะทุกคนบิดเบ,บียดเชียนโตเนวความพี่น้องเนาออนะปัญญังูนี่ก็น,นอนกักนอนแน่เห็นดีอือป๊อปได้ช่วยมาบอกไอเดียให้บัดน,นี่เออทางไอ้น,นุ่มเองตอนแรกรถหนึ่งงมละง่ายอยู่จริงเช็ดอีกยังปะไปเราจะขี่หมดตุ๊กถึกตาลูกเนาะ

โบยาโบยาแบนแเนวมันดวมันบบัดทั้งบ้านเขาผัดบ่มีอย่นี้ขนมขิเคี้ยวเเลินอย่างขนมงันกับมันั่งกันธรรมดานมี่บมีงนัมี่นังมี่นั่งนั่งลินนั่งหัวมาชุ่มเช่วกันนะมีแต่ว่ยว่าเอื่นว่างั้นก่บ่นี่โบมีทังบ้านแต่ว่าถ้าว่าบ้านใกล้เคียงกันนะมีอย่งว่าเปกใหญ่อยู่อันนคนเรื่องดีนี่ว่า อ๋อแต่พูนี่เครับบาดนี้อู้มอนวะเพรามอนไยลานี่มือไปทอดนั้นเอาซินกาแฟวาหนึ่งละเออเด้้อ้าเอายกโลได้เนาะเฮงนัูสองรอตันพูนี่ยกโลมันเครื่องลายกอหยกเลยชื่อได้เอพี่เลยัวยันเนี่ยเป็นคือเขาเง้วอยู่เนาะพาเขาอันตรายนางกินเขาอยู่ผู้นึงลูกหลดหอบยะเล เคยเนื่อยอยู่มันเนื่นอยู่แต่ว่ามาเทียงชาวใต้เคื่อนชาวใต้ต้องได้กุ้มเขาเทียงเจ้าเทียงนายขั้นยิ่งใสิไปดูดูลดนี่บบได้ไดมต้องได้เข้ารูก่อนต้องกุ้มหมวกกุ้มนี่เรียบร้อยโลดเมื่อว่นเทือนลงโทษลงโทษหัวแตกครับปัญญ์คนลงโทษเบาหนุ่มไม่ได้กินนี่เอาได้แล้วบ่ได้แลยน้าโวจนฉันนื้อ บัวแล้วชิบวเตะก็เนาะอันต้นลูกไม่วาะอันนั้นเนาะอ่าโทษพวกนี้ก็ิเสวิกได้เนองอีกกระบอบแบบนี้เอาอยู่บ่อน้องเอาอยู่บ่ะฮะบอกแม่เอาน้องเด้อพอแล้วแต่ยังดีอยู่หลายคู่หลายคนเนาะมาเยี่ยมมายามกันถ้าว่าอยู่แต่ชงเท่ากับอ่ะ ดวงแล้วบัดนี้เนี่ใช่เนี่ยขวบคือสีเงาเงาเน้นน้อยหนึ่งแนี่เห็ดอีกแบบมาแค่เนีหมูบอกตัวนั่นนี่ไปที่แล้วผู้เราผ่านก่อนแล้วบอกเป็นยังเป็นยังกะเนี่ยได้กินได้กินมาได้เนาะเพราะว่าแต่ละบ้านนี่มันบวกคือกันนะเพราเรื่องเนี่ยอยู่เนี่ยกินนี่เป็นปลาคือกันทั้งบ้านพ่นพัดว่ากินปลาคอมาได้กินปลาดุกได้บัดไปทั้งนึงว่ากินปลาดุกนี่กินมาได้เด้อมันเป็นเงียงเป็นเก็ดเออเป็นก้างเออบัดทั้งบ้าน ปลาดุกกินได้คะแนมตัดหัวออกอืมบัดทั้งคนว่ากินปลาดุกนี่บ่ได้บัดทั้งนั้นกินปลาดุกได้กินปลาคอบ่ได้นะวันนี้ขันชีบอกอย่างนันบวกทึ้กบาทไงบอกให้เรากินปลาดุกเราวพิษอาอีกแล้วมันคนละบ้านได้ใช่เนาะบาดทั้งบ้านนี่ปลาปลาดุกปลาดุกนี่ได้ปลาดุกนี่คะแนมตัดหัวออกอืมนนนอตแม่่ะ คนชูบยาหล่นั่นฉูบจังดำชูบยังท้องวะอยู่อีนั่นทจ้าเหมอนเด้อออกมายันไปชูบอยู่เนาะบัดเล็กน้อยบางคนฉูบแดงเมนเมนเมนอ่าลูกคอยกัดฉูบแดงเป็นแว่นออกมากับอันนี้ผัดดำคุ้มอยู่เย็นพอแล้วชูบยาหลายพราะเมยแน่เนาะเมยอุ้มท้องย่านยู่เจ้านีฮะบอฉูบฉูบ ต้องสูบรถดดีแท้เลยลูกชอบดำเลืองเขี้ยวมากวะอยากอยากก็ไปสูบมากก็ไปเขี้ยวพอสูบแล้วลูกชอบดำบ่ใั่เนาะคือบริสุทธิยาบ่สูบบ่คือเห็นมันสูบมาแล้วแล้ก็เลยชื่อเช็ดแต่บัดเจ้าตกะข้าวบัดนี้เนาะ คือแบบได้อ้นี่นะเอามอนมาให้แบบได้อ้นี่นะแบบแบบเป็นที่ทั้งนี้บ่หรือแบบได้เออเย็นเราเป็นที่ทั้งนี่นะเดี๋ยวเราต้องมาผู้ดันผู้นั้นผู้นี้ลูกเอาหันเอานีมาให้ประมาณนั้นแต่ว่าเอามาให้กันยี่เซ่ออ้อง้นุ่งนี่แหละเออพอมียนหมูนเอานะเราบีชกชัยชิได้หนีแล้วบาทหนึ่งหมูม้าพื้นอีกอะทุกม้วนมอนกนี่ bà nó soap lắm xí a lot pin xí pipe. lột can mama can sở tao bỏ được cho mọi pin pipe luôn. No, bằng tay giỏi, pitcher, cook here, chưa yêu chắc. No, bán, chắc, vô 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 chắc, chắc, vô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  chắc, chắc, vô chắc, vô chắc, vô vô chắc, vô chắc, vô chắc, chắc, vô chắc, vô chắc, vô chắc, chắc, นะชดหน้ามีเลแล้วไห้ดอกน้ำต้มน้ำเก่งก็บบัวดอกเนาะเก่งปูเก่งปลาคืออยากน้ำยู่อันนี้น้ำต้มหวานนี่บัวปานได้แล้วน้ำต้มหวานนี่กินเพื่อเช้าต้มกับซุปน้ำอันนั้นน้ำต้มเอาน้ำกอกเลยอืมคือบัวเอาน้ำนี่ฮะซื้อือต้มเอาหลุดไม่ขังหัวมีน้ำ่บ เพิ่นไม่พใอาไปแกงพได้ออนั่นมาเพิ่นมาไปเพินกินเน้อๆอ้าเนาชีวิตแม่ลูกอ่อนมาโฮมกันเจ้าเด้ได้บ่ใหญ่บ่ใหญ่แล้ว่อยเิหลังเรียบร้อยเจ้าลูกลาบานีลูกลากับเอื้อจะเพิ่นลูกลายังบ่ลาอีกอยู่ยังมีน้องหมูบานี้คุ้มนี่ โม่กักาแล้กยเนไลมอยู่จเชยอเนยังกำลังปั่นอยู่นะพังนี่เพิกำลังปั่นให้ปั่นเนื้อคู่แล้วไปจักแหละเนื้อคู่ยังไ่ทเกิด่เนาะสบายแต่ผู้นี้แล้วเราบ่เนี่ยเนาะคันผู้บางคนเห็นเด็กน้อยทีนี่โอ้ยมักคือแขงนี่หมุนใช้งุกแล้วบอมีอนี่บ่เนาะหรือยังไงเด็กเป็นหาันเดนม้หายังอ่ะเนี่ยเป็นแต่เสียบ่ะ อันนี้นะเออเอ้าเนียมมักเพิ่นหม้อน่ะเนียมมักเอ้ยนี่เออที่รักเด้อบ่ได้เข้าไปลูกหมอก็มักตัวนี้เลยนี่มาสิมันมันยนเนาะเออับยาดอกคีมไปเฮ็ดคือบ่จิตได้เว้าชูชาวตาพังแล้วยังหัววัอยู่เนาะิอมกลิ่นนั่นเนาะจกเอาเบิ่งออกเบิ่งอ่าพอมือใหม่เฮาก่อนฮอดันตอนใดแล้วในการควบูควบปานี่เนาะ ให้อ่ช่วเพิ่นโอ้ล้มกันก่อนสองเชี่ยวพิ่นพ่อกันมื้อนี้หลายมื้อแล้วได้เนาะบ่ได้พ่อกันนี่อ่าตั้งแต่อยู่เทียงเก้าตูบเก้าพุทมื้อนี้จังได้พ่อแล้วก็ได้อ่าเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดอกหมู่นี่เจ้าก็ันเจ้ามื้อนี้ยังได้เถอะทั้งตัวยังโบปินจับบ่เป็นบายอยู่เถอะอ๋อโบโยกชื่อบ่ให้เพิ่นเอามือดอกเนาะอุ้ยพบก่อน โอ้โธ่นีสันส่วนบ่อนีบ่อขะานี้เว้ยเนาะโธ่เป็นยังได้ชาวตาคือแอมมาได้นี่เออแบบว่าบุญอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นบ่ถ้ามาใกล้ชีอกันบ่เออคนในลูกบ่อยู่นี่นะชิบ่เนาะคักอยู่ฉัน่าเพราะว่านี่แหละเนาะสาเหตุที่คักใครเป็น้องเลยขี่รถไกลมาแต่ไกลพัด nem tùm thả tùm he lúc cúp của ấy à vô à, à mà bừng thăng. À, phô cua à, hả con à. <laughs> hiện này thấy bạn nhẹ núm hiện thường này to hiện hẹn tiền điệp lột vào đây nó tiền điệp lột vào đây ấu <laughs> hai lý vào giỏ qua chạy phần ở mưa cả nó ôi À, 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 à. thì nhìn này anh nụm phải treo mon đấy nhỉ coi uhm. là cái hải môn un gì gì đó tắt treo cành rồi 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 rồi, thằng anh nụm nó cái kho bù kho ba nó thằng Hồng Nam nị nhấc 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 เอามาพาใช้ชื่อบ่านี่อาคุ้ยเนาะอืมทางทางกัมื่อนี้ก็คือปุริมาหน่อยน,นอุ่มเนาะมาเป็นธรรมาทานม,มูมีิายเออเออสายเบิดเนาะแต่ว่ามันเหงีย่ยงคืออยู่เนาะสีหงอนเนาะเอาสายเบิดโดยบอีกแค่เมื่อหนึ่งนเนาะน้องเลยี้าง คือที่แบบที่เราได้นะครับน้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พี่จะขอตัวลาพี่แล้วน้องไปแล้วจะได้ขอบบุญคุณรายรายที่เขาเนาะมากดติดตามขอบสมคลิปแล้วก็บวกกดขามโฆษณาคลิปของเราหยัดไปเนาะท่านี้ขอให้พระพี่น้องอยู่ดีมีแห่งกันเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางเราหยัดเองพี่เซราเราได้ขอบ้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดี